ในสภาวะสงครามนี้ที่กำลังเกิดขึ้น ทำให้หัวใจของเราหลายคนแตกสลายและอ่อนไหว ไปเจอบทความหนึ่งของคุณป้านพเลยนำมาฝากทุกๆท่าน จิตหนึ่งเดียวหลอมรวมหัวใจไทยทั้งชาติ เมื่อเสียงปืนดังขึ้นเมื่อใด เสียงของหัวใจจะเงียบงัน เมื่อควันระเบิดลอยคลุ้งในอากาศ หัวใจของผู้มีความรู้สึกละเอียดอ่อนจะสั่นไหวรุนแรงยิ่งกว่าใคร ผู้ที่รับรู้พลังงานของผู้อื่นได้ลึกซึ้ง หรือผู้ที่เรียกว่าเอมพาธ จะไม่สามารถทำใจนิ่งเฉยกับความเจ็บปวดของโลกนี้ได้เลย แม้เหตุการณ์จะไม่ได้เกิดตรงหน้า แต่ราวกับใจรับรู้ทุกเสียงร้อง ทุกลมหายใจสุดท้าย ทุกแววตาแห่งความสูญเสีย ใจเต้นแรงราวกับจะระเบิดออกมา หายใจติดขัด รู้สึกหมดศรัทธาต่อมนุษยชาติที่หลงทาง ระหว่างความกล้าหาญกับความโหดร้าย ระหว่างความเมตตากับความอ่อนแอ ในฐานะมนุษย์ผู้กำลังเติบโตทางจิตวิญญาณ เราจำเป็นต้องเรียนรู้วิธีดูแลใจของเราในโลกที่กำลังเจ็บปวดนี้ ในสถานการณ์ที่กำลังเจ็บปวดนี้ ไม่ใช่เพื่อหลีกหนี แต่เพื่อให้สามารถยืนอยู่กับความจริงได้อย่างเข้มแข็งและอ่อนโยนไปพร้อมๆกัน วิธีเยียวยาและตั้งมั่น ข้อที่หนึ่ง สร้างขอบเขตพลังงาน การเปิดใจเมตตาไม่ได้แปลว่าเปิดรับทุกพลังงานที่เจ็บปวดอย่างไร้ขอบเขต ขอให้เมตตาเป็นเกราะไม่ใช่รอยแผล ขอให้เรารับรู้ความเจ็บปวดโดยไม่จมอยู่ในความเจ็บปวดนั้น ข้อที่สอง หายใจลึกและภาวนาเมื่อใจสั่นไหว ให้หายใจลึก หายใจเข้าเติมพลังแห่งความสงบ หายใจออกปล่อยความกลัว ความโกรธ ความสิ้นหวัง ขอภาวนาให้หัวใจเรานิ่งพอที่จะอธิษฐานเพื่อทุกฝ่าย แม้กระทั่งผู้ที่ลงมือฆ่า แปลข้อที่สาม แปลความรู้สึกรับไม่ได้ ให้กลายเป็นเจตจำนงแห่งแสง อย่าให้ความเจ็บปวดนี้เป็นเพียงความสิ้นหวัง จงแปลมันเป็นเปลวไฟแห่งเจตจำนงอันแน่วแน่ ข้าจะเป็นพลังของสันติ ไม่ว่าจะต้องอยู่ในโลกที่เจ็บปวดเพียงใด ข้อที่สี่ เชื่อมโยงกับพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าเรา เมื่อใจเราท่วมท้น จงไม่พยายามแบกมันไว้คนเดียว เชื่อมใจกลับไปยังพลังอันบริสุทธิ์ของเอกภพ ระลึกถึงพระเจ้า พระพุทธเจ้า พระเมตไตร พระโพธิสัตว์แห่งทั้งหมดทั้งมวล ระลึกถึงจิตเดิมแท้ที่เป็นแสงอันไร้ขอบเขตในตัวเราเอง ข้อที่ห้า ตั้งศูนย์กลางแห่งสันติในใจในทุกสถานการณ์อันปั่นป่วน จงหาจุดศูนย์กลางที่สงบภายในตัวเอง เหมือนใจกลางพายุที่เงียบงันที่สุด ขณะที่โลกรอบข้างหมุนวน จงอย่าให้ใจเราหมุนตาม แต่ให้เราเป็นเสาแกนหลักแห่งความนิ่ง เป็นศูนย์รวมของสันติที่โลกสามารถวางพักไว้ได้ เมื่อใจสงบโลกทั้งใบจะได้ร่มเย็น ข้อที่หก ฟังเสียงโลกด้วยความกรุณา แต่ไม่หลงติดในความเศร้า เอมพาธหรือผู้ที่มีหัวใจไวต่อพลังงาน มีของขวัญประเสริฐคือการฟังอย่างลึกซึ้ง แต่ของขวัญนนั้นจะกลายเป็นภาระหากเรากลืนความทุกข์ของโลกโดยไม่มีภูมิคุ้มกัน จงฟังเสียงโลกด้วยความกรุณา แต่ต้องรู้จักถอนรากแห่งความเศร้าออกจากใจของตน มิให้มันหยั่งลึกจนทำให้หัวใจเราหม่นมัวไปด้วย ขอให้เราเป็นเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่ฟังเสียงลมเสียงฝน และความเจ็บปวดของแผ่นดิน แต่ยังคงยืนหยัดงอกงามและให้ร่มเงาแก่ผู้อื่นได้เสมอ ข้อที่เจ็ด เปล่งแสงในพื้นที่ของตนเอง เราทุกคนไม่จำเป็นต้องเป็นพระอาทิตย์ แต่เราสามารถเป็นแสงเล็กๆในพื้นที่ของเราได้ ในบ้าน ในห้องเรียน ในครอบครัว ในชุมชน ในบทสนทนาเล็กๆ ในพื้นที่ออนไลน์ หรือแม้แต่ในความคิดเงียบๆภายในจิตใจของเรา ให้แสงแห่งความรัก ความเข้าใจ ความเมตตา เปล่งออกมาอย่างมั่นคง อย่ารอให้โลกสงบก่อนถึงจะสงบ จงเป็นผู้สร้างความสงบในโลกที่ยังไม่สงบ ทั้งหมดนี้คือการฝึกใจให้รักโดยไม่เจ็บ ให้ยืนหยัดโดยไม่แข็งกระด้าง ให้ร้องไห้ได้โดยไม่หมดหวัง ให้เปล่งแสงโดยไม่หลงลืมรากของตนเอง และจงจำไว้ว่าแม้เพียงหนึ่งดวงใจที่ตั้งมั่นในความรัก ก็สามารถสั่นสะเทือนสนามสนามพลังงานของทั้งโลกได้ คำภาวนา ขอให้ความเจ็บปวดและการสูญเสียครั้งนี้จงไม่สูญเปล่า ขอให้มันจุดประกายให้จิตใจมนุษย์ หันกลับมาสู่ความรักและการให้อภัย แม้กระทั่งศัตรู ขอให้เรามองเห็นมนุษย์ในความเป็นมนุษย์ และขอให้สันติภาพเริ่มต้นอีกครั้งจากภายในใจเราทุกคน รวมจิตเป็นหนึ่งเดียว ล้อมรวมเป็นหัวใจไทยทั้งชาติ ไม่ใช่เพื่อต้านศัตรู แต่เพื่อเปล่งแสงแห่งความรักในความมืดที่สุดของมนุษยชาติ เราขอเป็นจุดเล็กๆที่ไม่ยอมให้แสงดับ แม้โลกจะเต็มไปด้วยควันและความเกลียดชัง เราขอเป็นพลังแห่งรักและเมตตาอย่างมีพลัง ที่ไม่กลัวจะยืนหยัด แต่ก็ไม่หลงลืมว่าศัตรูของเราก็ยังคงเป็นมนุษย์ เมื่อเผชิญหน้ากับไฟสงครามมนุษย์อาจหลงลืมความเป็นมนุษย์ แต่ท่ามกลางเสียงปืนและการสูญเสีย ยังมีดวงใจเล็กๆหลายล้านดวง หลายล้านดวงที่ยังภาวนาให้โลกนี้มีรักแทนรบ เราไม่สามารถหยุดสงครามทั้งโลกได้ในคราวเดียว แต่เราทุกคนสามารถเริ่มหยุดวงจรแห่งความเกลียดชังในใจของเราเองได้ทุกคน เราสามารถส่งคลื่นความสงบออกไปจากหัวใจที่ตั้งมั่นในความรักแทนความกลัว จงอย่าดับไฟด้วยไฟ แต่ขอให้เรากลายเป็นน้ำเย็น อ่อนโยนและทรงพลัง พอจะดับความร้อนรุ่มในโลกนี้ได้ ให้การภาวนาเป็นการกระทำให้ความเมตตาเป็นการปฏิวัติจากภายใน ให้สันติสุขเริ่มต้นจากใจเราในวันนี้ คำปลุกภาวนาเพื่อสันติสุขและการเยียวยาจิตวิญญาณ ข้าขอภาวนาให้ทุกชีวิตที่ได้รับผลกระทบจากสงคราม จงได้รับการปกป้องเยียวยาและคืนความหวัง ข้าขอภาวนาให้จิตใจของผู้ก่อความรุนแรง จงสั่นสะเทือนและตื่นรู้ถึงความโหดร้ายของการกระทำ ข้าขอภาวนาให้โลกใบนี้ แม้จะร้าวรานยังมีเงาไม้แห่งเมตตา ให้ผู้หลบภัยและผู้สูญเสียได้พักพิง ข้าขอภาวนาให้จิตของเราทุกคนเชื่อมโยงกับแสงแห่งสันติยิ่งกว่าเชื้อเพลิงแห่งการล้างแค้น ข้าขอภาวนาให้การสูญเสียใดๆจงไม่สูญเปล่า แต่กลายเป็นรากเหง้าแห่งความเข้าใจและกิ่งก้านแห่งการให้อภัย ข้าขอภาวนาให้มนุษย์หันหน้าหากันอีกครั้งด้วยน้ำตาแห่งความเข้าใจ แทนที่จะใช้สายตาแห่งความเกลียดชัง ขอให้แสงแห่งความรักชนะเสียงของปืน ขอให้คำภาวนานี้เป็นคลื่นแห่งการเยียวยาทั่วทั้งแผ่นดิน อสังวิหารังสุขัง สุขอันแท้จริงย่อมไม่หวั่นไหวต่อความเปลี่ยนแปลงภายนอก ขอให้ทุกดวงจิตปลอดภัยในอ้อมกอดของจักรวาล เราจะไม่ปล่อยให้ความมืดมิดกลืนโลกนี้ไว้ โดยที่หัวใจเรานิ่งเฉย แต่เราจะลุกขึ้นภาวนาด้วยความสงบงันที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล สถิตธรรมเพ็ญสุข อันนี้เป็นข้อความจากคุณสถิตธรรม อาจารย์สถิตธรรม และจากเพจคุณป้านพนำมาฝากทุกๆคน เรามาช่วยกันภาวนานะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟัง สวัสดีค่ะ